ทุกคนครับผมมีเรื่องจะแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับโรงเรียนบ้านโคกปังของเรากําลังจะถูกยุบครับฝันจะไม่ยอมให้โรงเรียนบ้านโคกปังถูกยุบด็ดขาดค่ะเราจะสร้างทีมวันเล่บ้านโคกปังสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนให้เพื่อนบนเห็นว่าโรงเรียนเราไม่ส่คผลถูกยุบ ต่อสู้จะโจมตีเธอด้วยอาวุธที่หลากหลายเธอต้องรับให้ได้ทั้งหมดฉันเชื่อว่านายจะทำให้เด็กๆเก่งขึ้นได้คุณจะมาเชื่ออะไรในตัวผมเชื่อสิทุกคนเข้าเหตุใดบิน คนนจสุดแรยุบๆมันไปซะเผื่อที่ด hey ินแถวนั st ้นมันจะมีประโยชน์ขึ้นมาบ้างจะพูดยังไงกันวะพูดมาได้ไงยูทีวีช่องวันสามสิบเอ็ดดูออนไลน์แอปวันดี